ฮัลโหลลากาเก้าสบายดีเอฟซีทุกคนเดอ้อแล้วก็สวัสดีเอฟซีฟังไทยนะมทุกคนแล้วก็เรื่อว่าต่างประเทศมาทุกคนวันนี้นะสปอนส์ฮเฮนูเมนูอันนี้ทุกคน อันนี้คือพัก,กทุกคนเนาะสปอนว่าเสียนขันส้มพักแล้วทุกคนพักนี่นะสปอนเอามาเวนแต่เมื่อวานนี้ทุกคนเลยแต่ว่าสปอนยังบมมีเวลาสปอนก็เลยชิมาขัานสมพักทุกคนมาเบิ้งกันเลยทุกคนว่าเช็ดจังใดเนาะสูตรนนสปอนคขันส้มพักไว้จินแนล้วทุกคนอันดองไว้ประมาณสองขึ้นรู้ว่าขึ้นเนื่องกะมันเป็นมันหอนแนล้วทุกคนเนาะมื่อนี้อากาศหอนหอนถ้าว่าหอนกับเป็นไหวนะทุกคนสมพักนะ ถ้าวันหนาวกับมันกะค่อนข,ข้างแบบสองมือ้อกะเป็นเนอะทุกคนมืลนสรพรสิมาล้างพักนะทุกคนอันนี้ก็คือพักกาดด้วยโซนเข้าเองเนาะทุกคนอืมเัาสิมาดองรือว่าคัันุ้มพักไว้กินเนาะทุกคนเนาะก็คือพักกาดทุกคนสิล้างแล้วกับทรพนสิคันนันพักโบ้เนาะทุกคนคันเข้ากันเลย คอยล้างไปแบบนี้แล้วทุกคนเนะี่ยมาลุ้นน้ำกันนะทุกคนนะสใส่ยังไงเนาะนี่ยนะทุกคนคันส้มผักแบบบานๆให้เราทุกคนนะเนาะแล้วก็ไปกินเลยนะแล้วก็สิล้างขั้นตอนแรกข้าก็สิล้างผักก็เนาะทุกคนนะ ล้างพักแล้วก็สะเอาไปคันบานะทุกคนเนี่กะพักกากาศน,น้อนฮอนมาแต่เมื่อวานนี่แหละทุกคนพรเมื่อวานนี่แหละยังบม่ดได้คันเลยมาคันมือนีนเนาะมันนี้กะยุ่เนฮะิน uh en, คือก้าวพี่น้องเลยก่ได้ไปทางใดเนาะมัอนี้กะอากาศกะ่อนค้างเอฮ้อนแน่นหน่อยเนืองเนาะทุกคน ้าวนาแล้วเด้อบางสกคอนอันนี้คือพักสลัดเนาะแต่ว่าห้ามบริคันห้าวด้วทุกคนคันแต่พักกาดกับพักบูนะ่เนี่ยทุกลยคักเ้ากระลายหนน้อยนึงมากทุกคนถ้่คนันลายก็กินบ่ดมดแล้วทุกคนแ้วก็สีส้มคันพอดิกกินเนาะ กะเอามาคัานดุนดุนเธอเอามาคัาน้นนะทุกคนพักมาก้าไปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสะโพนสใส่เกลือ,อได้ทุกคนเลยมาสิคันสิไปเทน้ำกัน ชั้นเซกระสาหเลยเนาะนี่ทุกคนพักเขาก็ได้ประมาณนี้เนาะสะพอนีคันใส่กระสานเลยเด้อเจาเจ้าเกลือมาใสะไอ แปลว่าเขาคั้นน้ำเกลือให้มันอน่อนก็แล้วทุกคนถ้าเขาบอส่เกลือมันกะตอนั้นเนาะตอนทีน่ใส่เถือยืสิตาร์พักก่อนเดลยทุกคนเดี๋ยวสิตาร์พักตัดแบบนี้เลยนี่นี่พักกาดนี่เข้ากระสีตัดก่อนตัดให้มันเป็นสองทอนเนาะทุกคน ผักเข้ากาันปอดสารพิษได้ทุกคนระวัาสะพอนผูเองผู้กินเองอยู่หน้าทุกคนเนาะปูอยู่หน้าทุกคนเลยอเอามาคันส้มผักกินมันเป็นลายแล้วตอนนี้นะทุกคนเลยผักเข้ากาันงี้ทุกคนวันนี้สะพอนสีมาคันใส่ใส่เกลือแล้วก็สีคันเนาะขั้นตอนวันนี้ทุกคนนี่เกลือมาดูทุกคน,กน,น,กคน,นหอยไปนี้เลย ให้ผักมันอ่อนนะทุกคนเนาะสลากสลาลอกอะไรห้อคกี่คันเลยเดย์ใส่อีกหน่อยนึงสะพนอนเขาอนุญ,ญาตเอามือเลยนะทุกคนเนยเอาบริไซลองมือเนาะจากโน่เนี่ยทุกคนเลยเต็มกระสุนไบวิ่งถ้าว่าห้าคันแล้วก็มันกระยอบเลยทุกคนก็ได้กับสีบริหลายเนย ถ้าเราคือให้มันเข้ากันกันได้ทุกคนถากมันมันจังอ่อน,นอะไรกันอ่ะขันแบบนีเลย,ยทุกคนอยู่บ้านโนอกบ้านหน้นา,าก,กินแบบนี้แหละทุกคนเลยก็ได้กินชี้นกินไฮไลท์เนาะพักกินยา่า กินตามธรรมชาติเถอคันให้แบบมันได้ชี้นะทุกคนล่ะกะสะโพกก็สิเอาไปล้างอีกได้ทุกคนเลยล้างน้ำเคียวพักนี่ออกเบิดล้ะกะเอากระสิมาปุ่งเคืองไม่อีแล้ะกะใส่กะไว้เนาะ ดองไว้ประมาณคืนนึงหรือว่าสองคืนมันเป็นแล้วค่ะอามากินแล้วทุกคนน้ำนกระสีเริมอ้อเลยทุกคนนะเอามือสดๆเลยเด็กคน ทางเขาก็เหี่ยวพอได้น้อยเดียวเนี่ทุกคนเลยแต่ดีจะเต็มกระซ่า เ right, สีอ่อนเลยทุกคนััมัมกับสีอ่อนประมาณนี้ะท ได้สิได้แล้วนทุกคนเพราะว่าน้ำเขียวมันออกลายเคันไปนเรยเอยถ้าว้าาคัน เฮืงเฮืงแล้วมันกระสิเป็นไหวเลยทุกคนได้ว่าน้ำพักมันโอเบิร์นมดเี่ทุกคนสะพอนสิบป้านเอาเลยไปนี่ป้านลากกระสีเอาไปล้างเนาะทุกคนเนาะ เราอากสิมาใส่กาบเลยเห็ดบัาลายทุกคนเอยเฮ็ดประมาณสมัยเนาะเพราะว่าเฮากินแล้วก็มันเมินแล้วก็เอามาเห็ดหมนะทุกคนถ้าเฮ็ดลายเฮากินบ่เบิดแล้วก็เฮาก็นานยากทุกคนเนาะแต่อันนีเเ้เฮาเาหา็เเดพอดีกินนะมันอะไรก็ทุกคนนี เอากระสีเอาเททิมเนาะอันนี้เนาะเททิ่มเนาะทุกคนเอากระสีเอาแต่พักนี่เขาจะไปล้างก็เดินไปนี่ทุกคนนะเอาสีล้างน้ำเด็ดทุกคนล้างน้ำบนี้เลยเด้อล้างน้ำเขียวมันอ่ออนะทุกคนเนาะ แลวยวเรา,าก็ติไปปรุงเท่า,านี้แหละนี่ทุกคนติดล้างแบบนี้เดี๋ยนีล้วเราก็ติดปั้นปั้นแบบนี้เลยทุกคนอื้ ที่คันประมาณนี้เนาะทุกคนกะบ่ได้หลายขั้นตอนไปไหนเนาะเพราะว่าเฮาเห็ดกินแน่นาะทุกคนเฮาก็คันดีอันน้ไปได้ก็ได้เนาะอีกประมาณส่งมือกะเป็นแล้วทุกคนคิดว่าเพราะว่ามันอันส้มมันเป็นแล้วก็เฮาก็เอามากินได้แบบนั้นทุกคน กระสิบปุงก็ได้ทุกคนเสะพรสิบปุงเ้าใส่กับก๊บเครื่องปรุงเข้ากันกระซิใส่กั๊บนี่เลยเนาะทุกคนเครื่องปรุงสะพรกับกระซิใส่กระเทียมกิะทับกระเทียมใส่นเนาะทุกคนเลยมันจังหอม นี่ก็คือกระเทียมเ๋ยวสมบัสิเอาไปตำก่อนนี่คือกระเทียมตำกระเทียมกันนะทุกคน ใส่กระเทเยเียมส่งนิ่มตามนิ่มตามไปเลยใน,นกระสอนกระซิใส่เกลือเนาะใส่เกลือประมาณนี้เนาะแประกาศใส่แป้งโนโ่เล้ทุกคนนะอื้ แล้วก็ซีซซาลาซาลาเข้ากันเลยเนะี่ปรุงเลยอะไรอืม,อมประมาณนี้นะกเป็นอันเซเทปไฮด์ได้ป่ะเนี่ยถ้าว่าบ้านตอนมันเป็นแล้วห้ากระซิมเบิรงแล้วก็ถ้าว่าจางรู้ว่าเข้มก็ห้ากระซิตรึมแล้ว ถ้าว่าจางก็เอาก็ซิตื้มเกลือ้ะทุกคนเ้าสซิใส่บอหลายเลยถ้าว่าถ้าว่าปิดแล้วมันเข้มกินบอเซบทุกคนถ้าว่ามันจางละเราจึงตื้มเอาบ้านตอนเขากินก็ได้ได้ทุกคนเลยสะพอนีเอาน้ำมายอดใสกันนะทุกคนเอาน้ำขิงมายอดใสกันเอากับประมาณนี้ทุกคนสะพอนีเอาน้ำขิขง นี่คือน้ำนะทุกคนเอาซิไซน้ำก็ว่าให้มันโทมพักครับทุกคนอันนี้ก็น,น,นี่ก็คือกับเนาะเาพอสซใส่นี่เลยนะทุกคนเอาสิมาดองใส่นี่เลยเนาะกับเขาล่างเลยนะทุกคนเลยดีคอนซิไซอะไรเดี๋ยวทุกคนเก็บกับไม่พอดี ขั้นตอนเฮ็ดกะประมาณนี้เนาะทุกคนแต่บได้นั้นหลายเนาะเอาก็สิเทนนานลงไปเลยร้มผักเข้ากัประมาณนี้นทุกคนรอทาประมาณสองมือนะ้อเนาะกะเอาก็สีมาเบิ่งแล้วทุกคนวนะ่าเป็และกะสีชิมเบิงนะ่งเนาะกิ่นกับการดมักเพชรดิฟทุกคนนี่ทุกคน,น,น,กคนส้มพักเข้ากันแล้วพี่จิ๋มไวแล้วก็นเนาะคลิปนี้กะสิได้จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ขอบใจทุกคนเดอ้อทีทีดตามสปอนแต่แต่ตนจนจบนะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ให้สปอนนเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจทุกคนในการเฮ็ดคลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบาๆนะทุกคนพบกันใหม่คลิป